หากจะเอ่ยถึงผู้รักษาประตูที่มี ฟอร์มอันยอดเยี่ยมและมีลีลาการเซฟอันสุดยอด ช่วยทีมในหลายๆจังหวะ หลังจากไทยลีกผ่านพ้นไป 10 นัดแรก มีผู้รักษาประตูที่ฟอร์มดีมากมายที่ช่วยทีม ช่วยเซฟจังหวะสำคัญช่วยเซฟทีมช่วยเซฟแต้ม ไม่ว่าจะเป็นวรวุฒิศรีสุภาของการท่าเรือหรือจะเป็นนายด่านทีมชาติไทยอย่างฉัตรชัยบุตรพรหม หรือจะเป็นนายด่านจอมเก๋าอย่างประสิทธิ์พดุงโชคของโปลิศเทโรและผู้รักษาประตูอีกมากมาย แต่ผู้รักษาประตูที่มีอัตราการเซฟมากที่สุดและมีสถิติการเซฟมากที่สุดในไทยลีกหลังจากผ่านพ้นไป10นัด ใคร จะไปเชื่อว่าจะเป็นของเจ้าไอซ์กัมพล ปฐมอรรฆย์กุลโดย10นัดเจ้าตัวเซฟไปแล้วทั้งหมด39ครั้ง กัมพล ปฐมอรรฆย์กุลลงเล่นทั้งหมด10นัด ไม่มีขาดไม่มีเกิน ลงเล่น90นาทีเต็มทุกนัด และโดนใบเหลืองไป1ใบ มีอัตราการเซฟต่อเกมอยู่ที่ 3.9 ครั้ง สำหรับกัมพล ปฐมอรรฆย์กุล เริ่มสร้างชื่อเสียงมาจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้วโดยการคว้าแชมป์ฟุตบอล7สีและฟุตบอลนักเรียนต่างๆเริ่มเข้าสู่ฟุตบอลลีกอาชีพกับทัพ อาร์มี่ยูไนเต็ด และโชว์ฟอร์มได้อันยอดเยี่ยมจนไปเตะตาแมวมองของเมืองทองยูไนเต็ดในขณะนั้นซับและดึงเข้าร่วมทีมเมืองทอง ก่อนที่เจ้าตัวจะ โดนส่งตัว ไปให้ FC ภูเก็ตและสามารถพาทีมคว้าแชมป์ดิวิชั่น 2 ในขณะนั้น เจ้าตัวยังเคยผ่านการติดทีมชาติและเป็นหนึ่งในขุนพลที่คว้าแชมป์ซีเกมที่ประเทศเมียนมา และยังเป็นผู้รักษาประตูที่พาทีมสวาทแคทนครราชสีมาเลื่อนชั้นจากดิวิชั่น 1 ขึ้นสู่ไทยลีกได้ปัจจุบันเจ้าตัว ลงรับใช้กับทัพราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล FC และนี่คือ จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของราชบุรีมิตรผล FC ที่ทำให้มีฟอร์มอันยอดเยี่ยมในศึก AFC Champions League แถมยังมีสถิติการเซฟประตูเป็นอันดับหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่ม แต่ใครจะรู้ไหมว่าผู้รักษาประตูรายนี้แม้จะมีฟอร์มอันยอดเยี่ยมแต่ส่วนสูงของเจ้าตัวไม่ถึง180เซนติเมตรโดยมีส่วนสูงเพียง178เซนติเมตรถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มี ความสูง ที่ไม่มากเท่าไหร่นัก